วันนี้เราจะพาไปมูเตลูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้ๆกับ Theerathornclinic ในย่านห้วยขวางที่โด่งดัง จะเป็นอะไรนั้นเราต้องไปชมกันนะครับ สวัสดีครับพบกับหมอกันขยันเล่านะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปดูอะไรที่พิเศษกว่าทุก อี พี ที่ผ่านมานะครับ โอเค เริ่มไปลูก โอเค อันนี้เราก็มาถึง สถานที่สำคัญ อ่า เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ถ้าใครทายถูกบ้างเอ่ยว่าที่นี่คือที่ไหน มีมหาเทพแทบจะทุกพระองค์ ดังที่สุดคือพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็พระราหู ราหูก็จะมีคนมาไหว้กันทุกวันพุธนะครับ พระพิฆเนศเนี่ยมีทุกวันนะครับ แล้วก็คนมาไหว้กันเยอะมาก โดยเฉพาะคนจีนที่นี่ดังมาก คนจีนก็จะมาไหว้เรื่องการงานการเงินความรักติดขัดดวงชะตานะฮะ ดวงชงนะราหูช่วยได้ เราก็จะมาดูกันว่าคนเยอะแค่ไหน แล้วก็แต่ละวันที่เนี่ยคนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ยิ่งดึกยิ่งเยอะ วันพุธเนี่ยตอนเที่ยงคืนคนล้นออกไปจนถึงสี่แยกห้วยขวางเลยนะครับอ่างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มพิธีกรรมไหว้กันครับผม ก็ตรงนี้ก็จะมีแล้วแต่ว่าใครอยากจะไหว้อะไรบางคนแก้บนก็จะไหว้ไหว้ผลไม้นะครับ ก็จะมีผลไม้ห้าอย่างเก้าอย่างนะครับธูปแล้วแต่ว่าสีเกิดวันไหนนะครับ เทียนแล้วก็มีถวายนม ถวายน้ำแดงนะครับ แล้วก็บางคนที่มาแก้บนอยากให้การงานก้าวหน้า บางคนก็บนถวายหนูนะครับ แล้วก็เวลาที่ถวายหนูก็จะแบบมีหนูเอาไปวางไว้ที่เท้าของพระพิฆเนศแล้วก็กระซิบบอกอยากได้อะไรก็ให้บอกท่านนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ แรกนะครับเราก็จะมาเตรียมผลไม้ชุดเล็กสองร้อยใหญ่สองร้อยห้าสิบบาท งั้นเราก็เอาชุดใหญ่ นี่เทียนพระราหู อ่าว่าพิฆเนศก่อนอ่าไปไปเอาหนูไปเอานม ปลานมนี่เราก็จะไปตรงนี้ก็จะต้องมาเอานมและน้ำแดงนะครับ ก็เลือกเทียนเลือกธูปวันเกิดนะฮะสีประจำวันเกิดนี่เราก็จะไป ไหว้กันนะครับ อ่าไป คือเราก็เขียนชื่อนะครับ หนูเนี่ยเวลาเรามีอุปสรรคการงานนะครับ ก็มาขอท่านก็บนไว้บางคนก็มาบนนะครับ แล้วก็เขียนชื่อใส่ไว้ใต้หนูนะครับ แล้วก็ยกไปถวายท่าน แล้วก็จะถวายพร้อมกับนมแล้วก็น้ำแดงนะครับ นี่เขาจะบอกใส่เงินเอาไว้ทำบุญนะครับ ที่นี่ก็ทำเงินไปทำบุญต่อนะครับโอเค อ่าพามถือ อ่าต่อไปเราก็จะไปไหว้พระราหูนะครับสำหรับคนที่ไม่ว่างไปไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทอง ถ้าเกิดในราหูในประเทศไทยก็ต้องพูดถึงพระราหูที่วัดศรีสะทองที่นครปฐมดังมากนะครับแล้วเกิดว่าไปที่นู่นไม่สะดวกก็มาที่นี่สี่แยกห้วยขวางอย่างที่บอกว่าพระราหูที่นี่มีพิธีกันทุกวันพุธกลางคืนคนมาเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็จะมีคนมาไหว้ก็จะถวายกันด้วยเทียนดำนะครับ ก็เดี๋ยวเราไหว้พระราหูกันก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะไปไหว้พระตรีมูรตินะครับ ที่นี่ก็มีเทพหลายองค์ตรีมูรตินี่ก็จะเรื่องความรักนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อเทียนแดงกันไปไหว้พระตรีมูรตินะครับไป เท้าซ้ายขอเรื่องสุขภาพเท้าขวาการงานอ่ะไปเร็วลูกเดี๋ยวไป จบการไหว้เทพที่นี่นะครับแต่จริงๆที่นี่มีชื่อเสียงก็คือพระพิฆเนศกับพระราหูนะครับที่มีชื่อเสียงแต่นี้ก็มีเทพทุกๆพระองค์นะครับด้านในก็ยังมีเทพพระศิวะนะครับพระแม่อุมาเทวีนะครับแล้วก็มีพระฤาษีนะครับอยู่ด้านในนะครับก็ที่นี่ก็จะมีแบบประมาณห้าพระองค์เขาทำไว้แล้วก็มีคนมาไหว้เยอะๆนะครับที่นี่ก็อยู่ห่างจากธีรทรคลินิกแค่ประมาณสองร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับก็อยู่ใกล้ๆนะครับใครที่มาที่นี่แล้วรอหมอนานก็มาไหว้เทพขอพรนะครับให้สุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะความงาม ครับก็หมอกันขยันเล่าสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งๆนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เอสติจูด สกินแคร์ เซตเดียวหน้าดีเหมือนมีหมอดูแล